สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะ วันนี้มิ้นมีรถนะคะเข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้านะคะ ได้รับชมกันนะ กับเจ้าตัว Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Premium นะคะ กับ หนึ่งจุดแปด Premium Safety นั่นเองนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ อยากได้รถนะคะ Corolla Cross นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ วันนี้มิ้นมีให้เลือกนะคะ สามสีด้วยกันนะ สีดำ สีขาว หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะ กับ โตโยต้านะคะ ตัวไฮบริดทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวมิ้นพาไปชมคันแรกเลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากตัวคันสีดำคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็น Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นั่นเองนะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะ คันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้านี่ด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าไฟด้านหน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟสีฟ้านะคะ โลโก้ของ Toyota เป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นสไตล์ของตัวไฮบริดของตัว Toyota นั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้า กระจังด้านหน้าของตัว Corolla Cross นะคะ จะได้เป็นอ่าเป็นรังผึ้งนะคะ สีออกเทาๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นสีเทาตัดด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างมาให้กระจังด้านหน้า ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเป็นตัวเปลี่ยนนะคะ ต่ออ่าตัว Minor Change มานะ ล้อแม็กสวยๆสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟสวยกริบๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ Light Guiding นะคะ มาให้เรียบร้อยนี่กระจกพับไฟฟ้านะ ตัวนี้นะคะ กระจกพับไฟฟ้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนนะคะ ขณะเลี้ยวนะ โลโก้ของไฮบริดนะคะ นี่ด้านบนของตัวรถนะคะ ลูกค้าด้านบนของตัวรถนะคะ นี่พร้อมรับสัมภาระนะคะ สัมภาระในการแบบว่าบรรทุกของกรณีลูกค้าเดินทางออกจากจังหวัดได้เลยนะ นี่ภายในสวยมากนะคะ คันนี้นะได้เป็นสีเฉพาะของรุ่นเลยนะ ตัวท็อปนะคะคันนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังสีออกสีเบาะแดงวายๆนะคะ สีวายสวยๆดูแบบว่า เรียบหรูสไตล์แบบ luxury ขึ้นมามากๆนะ นี่นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบๆเลยนะ แอร์นะคะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลมาให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคันนี้นะนี่มีซันรูฟมาให้ด้วยนะ ถ้าเป็นตัว Premium Safety นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเนี่ย จะมีตัวอ่าซันรูฟมาให้นะคะ ลูกค้านะคะคันนี้นี่ อ่าใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าเครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ให้นะคะ คันนี้ด้านหลังนะคะ แอร์แยกส่วนมาให้นะคะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ครบๆเช่นเดียวกันนะ นี่นะคะโอ้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นโลโก้นะคะ เฉพาะรุ่น Corolla Cross นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ด้านหลังมาให้เลยนี่ ตัวนี้ออปชั่นจัดมาให้เต็มนะคะ ระบบ Safety Sense ของ Toyota นะคะ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ ระบบช่วยเบรก ระบบป้องกันการชนมีมาให้ครบๆเลย เซ็นเซอร์ด้านหลัง กล้องถอยหลัง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้นะ ด้านบนได้เป็นครีบฉลามแบบ shark fin มาให้ครบเลยนะ นี่ประตูนะคะ ด้านหลังด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ นี่ ประตูด้านหลังเปิดไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้านี่สำหรับคันนี้นะ สนใจนะคะ ลูกค้ากับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะ ชมปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ บอกเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ สนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะ ทักเข้ามานะคะ หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า อยากได้รถ อ่า เป็นรถครอบครัวนะคะ ครอบครัวขนาดเล็กนะ คันนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะ และบอกเลยว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนี่นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้า เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มีเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นี่ แล้วมิ้นพาชมนะว่าเจ้าตัวไฮบริดเนี่ย เวลาเขาสตาร์ทออกมานะคะ ลูกค้า นี่สตาร์ทออกมานะคะ ระบบคือจะแบบว่า อ่ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะ หากุญแจนิดนึงนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เครื่องยนต์ตอนนี้คือทำงานแล้วนะ ตัวระบบของอ่าไฮบริดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ของไฮบริดนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เขาจะเงียบมากนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์จะเงียบมากเลยนะ นี่ ตัวปรับ แอร์นะคะ ระ ระบบแอร์ ระบบดิจิตอลนะคะ ดูลูกค้า นี่ หน้าจอแบบสัมผัสมีมาให้นะคะ ครบๆเลยนะ เลขไมล์ตอนนี้นะคะ คันนี้ เลขไมล์คันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยโลนะคะ ลูกค้านี่ กับออปชั่นนะคะ จัดมาให้เต็มเลยนะ พวงมาลัยใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ กระจกพับไฟฟ้านะคะ นี่ที่ชาร์จ wireless charger มีมาให้นะ กระจกนี่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ ลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะปิดนะคะ หรือว่า อ่า เลื่อนออกแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ เห็นไหมคะ ความ luxury ของเจ้าตัว อ่า พรีเมียม luxury เอ้ยขอโทษค่ะ ของเจ้าตัวไฮบริดพรีเมียม safety คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถที่จะ ปิดได้เลยนะคะ คันนี้ อ่า สนใจนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ บอกเลยว่า ลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงค่อนข้างที่จะแบบอ่าค่อนข้างหลายแสนเลย ป้ายแดงขายประมาณหนึ่งล้านสองแสนนะคะณปัจจุบันนะนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะมีให้ครบๆเลยนะคะนี่สามารถที่จะเลือกปรับโหมดได้นะคะของการดูนะคะของรอบคันนะคะเป็นออปชั่นกล้องสามร้อยหกสิบองศากระจกปรับไฟฟ้านะคะตัดแสงออโต้ให้นะสนใจคันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าจอดไม่นานมิ้นมีสีอ่า สีดำนะคะแล้วก็มีสีขาวแล้วก็มีสีน้ำตาลนั่นเองนะถ้าลูกค้าสนใจนะคะทักแล้วก็แคปหน้าจอเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นี่นะคะ ป่าแล้วมิ้นพาไปดูนะคะอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งคันนะคะจะเป็นสีขาวนะลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมสีขาวกันบ้างเนาะว่าเจ้าตัวอ่า Corolla Cross นะคะอีกหนึ่งคันนะนี่ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวอ่า Corolla Cross หนึ่งจุดแปด นะคะไฮบริดพรีเมียมนั่นเองนะคะได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะลูกค้านี่เผื่อว่าใครอยากได้โฉมตัวสีขาวนะคะก็เป็นทะเบียนอ่าตัวนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะทะเบียนเราจะยังไม่ได้เปลี่ยนเราจะปิดป้ายไว้นี่เราให้ดูว่าเจ้าตัวสีขาวนะ มีอะไรที่น่าสนใจนะกับต่างจากตัวเมื่อสักครู่บ้างนะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะอ่าเป็นตัวเป็นตัวเดียวกันนะคะลูกค้าต่างกันเรื่องไมล์ตัวนี้ราคาเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะคันนี้นะสนใจนะคะลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยตัวนี้ขาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะได้เป็นสีขาวนะเผื่อว่าใครชอบสีขาวนะก็ทักเข้ามาได้เลยนะนี่ออปชั่นบอกมาเลยว่าคันนี้นะคะลูกค้าแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยเป็น Corolla Cross Hybrid Premium นะคะตัวนี้นะอ่าสนใจนะคะลูกค้าทักเข้ามาได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะนะมิ้นเปิดให้ดูตัวนี้เป็นตัวเฉพาะรุ่นด้วยนะคะเป็นตัวเฉพาะรุ่นนะลูกค้า นี่นะคะ กล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะอ่าเปิดไฟฟ้าเปิดท้ายด้วยไฟฟ้านะคะแล้วก็อ่าเซ็นเซอร์รอบคันให้เลยนะคะ สนใจนะคะอยากได้ Corolla Cross นะคะเอาไว้ใช้งานนะคะลูกค้านี่ บอกเลยเครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะกับเจ้าตัว Corolla Cross สีขาวมุกคันนี้สวยๆเลยนะ ไม่ชอบสีขาวนะคะมิ้นมีสีดำนะไม่ชอบสีดำสีขาวมิ้นมีสีน้ำตาลอีกหนึ่งคันนะโฉมเดียวกันเลยนะคะลูกค้าให้ดูรอบๆคันเลยโฉมเดียวกันนะคะลูกค้านะ นี่นะคะทะเบียนนี้เลยนะคะเจ้าตัว Corolla Cross นะ หนึ่งจุดแปด ไฮ ไฮบริดพรีเมียมคันนี้นะสนใจสอบถามเข้ามาได้นะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นพาชมเจ้าตัว Corolla Cross นะทั้งสามคันนะ ภายในจะเป็นสีดำนี่ ตัวนี้ภายในจะได้เป็นสีดำนะคะลูกค้าเผื่อใครว่าแบบไม่อยากได้ภายในที่เป็นเบาะแดงอะไรประมาณนี้นะ เรามีสีดำให้นี่นะคะ สนใจอยากเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ หรือว่าสอบถามหรือเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้านี่ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะ ใครที่ อ่าอยากดูนะคะ หรือในรูปเต็มๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดติดตามนะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักแชท inbox ได้เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ